ค้นหาสมาชิกในทีมระดมความคิดของคุณ ค้นหาสมาชิกในการระดมความคิดของคุณ จงเอาตัวคุณเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนซึ่งจะมีกี่คนก็ได้ที่คุณต้องการเพื่อทำให้เกิดการระดมความคิด ซึ่งจะช่วยให้คุณสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จในแผนงานของคุณรวมไปถึงแผนการแห่งการสร้างความร่ำรวยด้วย จงให้ความร่วมมือทำตามคำแนะนำนี้อย่างจริงจัง คุณต้องเลือกที่จะร่วมงานกับคนที่คู่ควรมีเป้าหมาย ความสนใจและมีปณิธานแรงกล้าที่จะทุ่มเทความพยายามเช่นเดียวกับคุณ การลองผิดลองถูกเป็นขั้นตอนหนึ่ง แต่มีสองสิ่งที่ต้องจำเป็นต้องจำใส่ใจไว้คือประการแรกคือความสามารถในการทำงาน อย่าเลือกคนเข้ามาเพราะคุณรู้จักหรือชอบเขาเป็นอันขาด คนกลุ่มนี้อาจมีค่ากับคุณเพราะเขาช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น แต่ไม่เหมาะกับทีมระดมความคิดเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องการตลาดที่สุด แต่เขาอาจช่วยแนะนำคนเก่งที่สุดให้คุณได้ ประการที่สองคือความสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยความสมานสมานฉันท์จำเป็นต้องมีการประชุมด้วยใจโดยไร้ขีดจำกัด โดยไร้ข้อจำกัดความทะเยอทะยานส่วนตัวต้องเป็นรองการบรรลุเป้าหมายของทีมซึ่งรวมไปถึงความทะเยอทะยานของตัวคุณเองด้วย คุณต้องยืนยันสิ่งนี้กับตัวเองอย่างเป็นความลับ คนบางคนสามารถให้ไอเดียพื้นๆได้ เพราะเขาช่างพูด คุณต้องไม่ให้คนพวกนี้เข้ามาในกลุ่ม จงปรับตัวคุณเองให้เข้ากับสมาชิกทุกคนในกลุ่ม ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณถูกพวกเขากดดันจงพยายามจินตนาการว่าคุณจะทำอย่างไร จงให้ความสนใจกับภาษากายที่เขาแสดงออกบางทีการแสดงสีหน้าท่าทางจะบอกความรู้สึกของคนเราได้มากกว่าคำพูดที่ออกจากปาก ซึ่งว่องไวที่จะรับรู้สิ่งที่เขากำลังพูดบางทีสิ่งซึ่งเขาพูดทิ้งไว้ก็มีความสำคัญ อย่าพยายามบีบบังคับให้คนในกลุ่มก้าวเร็วเกินไป จงยอมให้คนที่ต้องการทดสอบความคิดตัวเองได้มีโอกาสท้าทาย